สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะ นุกยืนอยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ ที่นี่มีร้านตัวแทนจำหน่ายของเรา แต่ว่าจะเป็นร้านไหน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าบรรยากาศห้องติดฟิล์มที่ดี และร้านที่ตัวแทนจำหน่ายที่ไฮคูลแนะนำจะเป็นยังไง ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ ยืนอยู่กับเจ้าของร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของเราในจังหวัดนครปฐมร้าน Sound Talent ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมร้านนี้คนถึงเรียกหา สวัสดีค่ะพี่ท
สวัสดีคีรับ สวัสดีครับผม
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ฟิล์มนะครับตอนนี้ก็ได้รับความนิยมนะครับ อย่างที่รู้กันอยู่ว่าฟิล์มมันดำนอกสว่างในสบายตานะครับ
อืม
ถ้าเกิดเอา wording เต็มๆก็คือแอร์เย็นฉ่ำดำนอกสว่างในสบายตา
อ่า
กับไฮคูลนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ตอนนี้ที่ได้รับความนิยมมากก็จะเป็นรุ่นของเซรามิกตัว ซี เอ็ม
ซี เอ็ม ซีเอ็ม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเซรามิก Blue Alpha ที่เป็นตัวที่ขายดี ต้องบอกก่อนนะครับ ฟิล์มไม่ได้ขายดีแค่หน้าร้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหน้าหนาวนะครับ ฟิล์มมีผลในการปกป้องเพราะมันไม่ได้แค่กันร้อนอย่างเดียว มันกันในเรื่องของ ยู วี ด้วย และสิ่งหนึ่งที่สำคัญกับฟิล์มกรองแสงก็คือเรื่องของทัศนวิสัย
อ๋อ
ถ้า vision ไม่ดีมันก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายถูกไหมครับ แต่ในส่วนของไฮคูลเนี่ยให้ความเคลียร์ชัด นะครับ นอกจากให้ความเคลียร์ชัดใสแล้วก็ยังให้ความเป็นส่วนตัวด้วย
คุณผู้ชมอันนี้นุ้งไม่ได้พูดนะ อันนี้คือคนที่อยู่กับฟิล์มในฐานะลูกค้า
ครับ
ฐานะที่เขาต้องแนะนำคุณผู้ชม ซึ่งจะเป็นผู้บริโภคเข้ามาติด
ครับ
เขาแนะนำได้อย่างเต็มที่
ในส่วนของประสบการณ์การทำงานเนี่ยมากกว่า สิบ ปีอยู่แล้ว เพราะว่าผมเคยเป็นช่างมาก่อน แล้วก็เอามาเปิดร้าน
อ๋อ อืมแสดงว่าร้านนี้ไว้ใจได้เลยค่ะคุณผู้ชม
อ่าครับ ครับ
ถ้าคุณผู้ชมต้องการเจ้าของร้านที่เป็นช่างแนะนำตัวฟิล์มได้
ครับ
Sound Talent อีกหนึ่งตัวเลือกค่ะ คุณอยากได้ร้านดีๆ คุณระบุจังหวัดมาเลย ทักมาที่แอดมิน Hi-Kool Film Thailand ค่ะเรามีร้านที่เป็นมาตรฐานแล้วก็ช่างฝีมือยอดเยี่ยมเลือกไว้ให้คุณอยู่แล้วนะคะดังนั้นอย่าวิ่งไปหาเองไม่คุ้มเสี่ยงจริงๆ
ครับ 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 ครับ
คุณผู้ชมค่ะ สุดท้ายอยากให้พิธีฝากร้านเลยค่ะ
Sound Talent นะครับ แปลว่าเสียงของผู้มีพรสวรรค์นะครับ เรามีประสบการณ์ในการบริการเครื่องเสียงรถยนต์ แอร์ ฟิล์มกรองแสง กล้องบันทึก จอ Android นะครับ แล้วก็ในส่วนของการบริการให้บริการฟิล์มเนี่ย เรามีประกันหลังการขายให้คุณที่รักทุกท่านได้มั่นใจนะครับ ร้านเราอยู่ก่อนถึงเซ็นทรัลนครปฐมประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับโลตัสนครปฐมนะครับ ติดถนนเพชรเกษมเลยนะครับ ตอบทุกแชทนะครับ ให้คำตอบคุณที่รักทุกท่านทุกอย่าง จนกว่าจะกระจ่าง แค่ปรึกษาอย่างเดียวก็ได้ครับ เรายินดีให้บริการครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับร้านตัวแทนจำหน่ายในจังหวัดนครปฐมที่วันนี้เราพาไปชมกัน เทปหน้าเราจะไปที่ไหน หรือคุณผู้ชมสนใจจะติดฟิล์มกรองแสงของเราในจังหวัดไหน สามารถ inbox มาหาเราได้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะคะ เพราะเราเป็นฟิล์มกรองแสงที่ลูกค้าเลือกใช้เป็นอันดับหนึ่งทั่วประเทศสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ